การทำงานของจิตเขาทำงานยังไง เมื่อเรารู้กลไกการทำงานของจิตแล้ว ถามจริงๆว่ามันสลับซับซ้อนไหม มันไม่ได้สลับซับซ้อนเลยนะฮะ คุณทำกรรมอะไรไว้ คุณก็ได้กรรมนั้น มันแค่นั้นจริงๆนะครับ มันเป็นกฎแห่งกรรมนั่นเอง แต่เขาไปปลีกย่อยไปซอยออกมาให้เห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นนะครับ เรารู้ว่าจิตใต้สำนึกมันมายังไงแล้วนะครับ เราก็ต้อง บอกนะครับ นี่คือบอกก็คือการสั่งนั่นเองนะฮะ สั่งจิตใต้สำนึกนั่นเองที่เขาเรียกว่าสั่งจิต อธิษฐานจิตนะฮะ หรือสะกดจิต มันอันเดียวกัน นะ อันเดียวกันทั้งนั้นนะครับ และยังมีอีก มีคนถามผมมาอยู่นะว่าที่ว่าเกี่ยวกับ มีคนเอายาไปป้ายอย่างเงี้ยมันใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดตัวนี้นะฮะเอายาไปป้ายเหมือนสะกดจิตนะฮะนั่นแหละครับ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับ <laughs> ไม่ใช่ยาป้ายอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ มันอยู่ที่คนคนนั้นนะครับ คนคนนั้น ถ้า ส่วนมากเขาจะพวกแก๊งตกทองพวกนี้ครับ ส่วนมากเขาจะเห็น คนจะมีความโลภอยู่ในจิตส่วนลึกอยู่เนี่ย เวลาเขาเอาทองมาเหมือนเอาทองมาต่อทองอะไรเงี้ยครับ แล้วไปเชื่อเขาแล้วก็ไปกดเงินให้เขาอะไรเงี้ย บางคนก็ทองไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะครับ เราค่อยคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับเรามา ศึกษาการสั่งจิตก่อนนะครับ ว่าเราจะสั่งยังไงให้รวยนะครับ อยากรวยครับต้องสั่งจิตเป็นนะอีกหัวข้อหนึ่งเนาะนะครับ ก็รับฟังกันเลยนะครับว่าเราจะสั่งจิตยังไงนะครับ เมื่อเรารู้ว่า จิตใต้สำนึกเขาทำงานยังไงแล้วนะครับ เราก็ต้องสั่งจิตให้เป็นการสั่งจิตนะครับ ย้ำเลยนะครับ หลายๆคนยังสั่งจิตไม่เป็นอยู่ บอกว่าสั่งแล้วทำแบบนี้แล้วทำตามโค้ดแล้วทำไมยังไม่ได้เลยนะฮะ ทำไมมันถึงไม่ได้มันติดอะไรนะฮะคนที่จะสั่งจิต แล้วจิตจะทำงานตามที่เราสั่ง คนคนนั้นนะครับ ต้องนะฮะ ต้องไม่ยึดติด นะฮะเห็นไหมครับ NLP เขาเอาศาสตร์ NLP เขาเอาศาสตร์พุทธนะฮะเอาไปด้วยนะครับพูดง่ายก็คือมาจากศาสตร์พุทธนั่นแหละ แต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ย นับถือพุทธก็จริง แต่ว่า นับถือแค่ในบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆนะครับ ขนาดฝรั่งนะครับ อเมริกาอย่างเงี้ยเขายังเอาคำว่าศาสนาพุทธนะครับกฎของธรรมชาติกฎแห่งกรรม เอาไปแปลงไปแปรผันเป็น NLP ได้เลยนะฮะแล้วจัดคอร์สกันคอร์สละเป็นแสนเป็นล้าน ถ้าเราศึกษาดีๆมันก็คือ กฎของธรรมชาติหรือกฎแห่งกรรมนั่นเองมันมีเท่านั้นจริงๆครับศึกษา ให้ลึกซึ้งนะครับการทำงานของจิตเขาทำงานยังไง เมื่อเรารู้กลไกการทำงานของจิตแล้วถามจริงๆว่ามันสลับซับซ้อนไหมมันไม่ได้สลับซับซ้อนเลยนะฮะ คุณทำกรรมอะไรไว้คุณก็ได้กรรมนั้น มันแค่นั้นจริงๆนะครับมันเป็นกฎแห่งกรรมนั่นเอง แต่เขาไปปลีกย่อยไปซอยออกมาให้เห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคนะครับการสั่งจิตนะครับอยากรวยจริงๆเนี่ยคุณต้องสั่งจิตให้เป็น หนึ่งนะครับขอบอกไว้เลยนะครับว่า ต้องไม่ยึดติดนะฮะหรือเวลาเราสั่งแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะได้เนาะเมื่อไหร่จะได้เนาะอย่างนั้นคุณจะไม่ได้นะครับ จำไว้เลยนะครับเมื่อไหร่จะได้เนาะคือเหมือนเรายึดติดนะเหมือนเราต้องการนะฮะเหมือนเรามีกิเลสตัณหาอยู่เยอะนะฮะเมื่อไหร่จะได้เนาะสั่งไปตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้อย่างนั้นคุณจะไม่ได้นะครับบอกเลยนะครับไม่มีทางได้นะฮะ สองครับคุณต้องปล่อยวาง ปล่อยวางเดี๋ยวผมจะค่อยพูดรายละเอียดให้ฟังเนาะครับการปล่อยวางก็คือไม่นึกถึงสิ่งนั้นนะครับพูดแล้วก็จบไปเลยแล้วก็ให้มีความสุขกับสิ่งนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน เมื่อถึงเวลายังไงก็ได้ครับ นะ จำไว้เลยนะครับเมื่อถึงเวลายังไงก็ได้ทุกอย่างมันมีเวลามันมี timing ของมันคุณสั่งจิตไปแล้วถึงคุณจะยังไม่ได้วันพรุ่งนี้เมื่อลืนสิ้นเดือนปีหน้าคุณยังไม่ได้ ปีต่อๆไปคุณอาจจะได้ถ้าคุณยังไม่ได้มันจะเก็บข้อมูลในจิตใต้สำนึกของเราหรือจิตวิญญาณเราเนี่ยนะฮะตายไปแล้วครับไปเกิดใหม่ตามไป เอากรรมไปส่งนะฮะตามที่เราสั่ง นะฮะเราสั่งอยากรวยแล้วปีหน้า ไม่รวยชาติหน้าอาจจะรวยก็ได้ <laughs> นะฮะมันถึงขนาดนั้นเลยนะครับนี่คือกลไกของจิตใต้สำนึกนะเขาเก็บข้อมูลไปถึงทุกที่นะครับแม้ว่าคุณจะ ไปเกิดใหม่แล้วก็ตามนะครับ เกิดใหม่แล้วครับกรรมก็ตามไปอีกนะครับกรรมที่เราสั่งจิตไว้นะครับคำพูด กรรมนะครับผมเนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่ากรรมมันมายังไงนะครับกรรมมาจาก3อย่างนะฮะแต่ทางหลักกฎหมายเนี่ยกรรมคือการกระทำนะครับคือเราทำก่อนเราถึงผิดกฎหมายนะแต่ว่าทางจิตใต้สำนึกเขาเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีอยู่3อย่างก็คือ กายกรรมคือการกระทำนะครับวจีกรรมก็คือคำพูด ใช่ไหมครับมโนกรรมก็คือความคิดนะครับมันมีอยู่3กรรมนะครับคุณคิดบ่อยๆคิดซ้ำๆนะครับมันจะกลายเป็นกรรมได้นะคุณพูดบ่อยๆมันก็เป็นความจริง คำพูดความคิดคำพูดการกระทำเป็นความจริงหมดนะครับแต่ว่ามันจะถึงเวลาของมันเมื่อไหร่ นั่นขึ้นอยู่กับว่า เรา ไม่ยึดติดแล้วก็ปล่อยวางแล้วมันก็จะได้ในสิ่งที่ คุณต้องการนะฮะโอเคนะครับเนาะแล้วก็ สั่งจิตเป็นก็คือ1นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ1ก็คือไม่ยึดติด2ก็คือปล่อยวาง พูดแล้วทำจิตใจให้สบายนะครับทำจิตใจให้สบายอย่างจะว่าจะสั่งจิตให้รวย ก็พูดไปเลยนะผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ แนะนำให้เวลาพูดให้พูด2เวลานะครับหรือเวลาที่เราว่างๆก็พูดได้นะครับก่อนนอนนะฮะก่อนนอน1นาทีนี่จิตใต้สำนึกจะเปิดรับข้อมูลตามที่เราพูดนะฮะหรือเราคิดนะครับหรือตื่นนอนนะครับจิตใต้สำนึกก็จะรับข้อมูลตามที่เราพูดนะครับเราคิดอะไรนะครับเราตื่นปุ๊บเราพูดเลยนะครับเราอยากได้อะไรเราพูดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับสั่งจิตให้รวยนะฮะ ก่อนหน้านี้ผม ก็มีหลายคำพูดอยู่เนาะนะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนดูสักนิดนึงนะฮะ ที่ผมลงให้ดูนะครับว่าการสั่งจิตให้รวยมีพูดแบบไหนบ้างนะฮะ สักนิดนึงนะฮะ เนี่ยฮะ ผมยกตัวอย่างสักอันนึงแล้วกันนะครับ ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินหลักพัน หลักหมื่นหลักแสน หลักล้านเข้ากระเป๋าเงินของฉันเข้าบัญชีธนาคารของฉัน ได้อย่างง่ายดายในทุกๆวันและทุกครั้งที่ฉันต้องการนะฮะพูดอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนเนาะนะครับมันมีคำพูดอีกหลายคำพูดนะครับค่อยๆติดตามในโพสต์ของโค้ชแล้วกันเนาะนะฮะ พูดแบบนี้สัก 5-6 รอบก่อนนอนตื่นนอนพูดแล้วก็ปล่อยวาง ไม่ยึดติดนะฮะอย่าไปขยันขยอเมื่อไหร่จะได้เนาะสั่งกินแล้วเมื่อไหร่จะได้อย่าไปพูดอย่างนั้นครับถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่ได้พูดแล้วก็ทำใจให้สบาย วันนั้นทำใจให้สบายนะครับอันนี้สั่งจิตให้รวยนะครับสั่งให้เป็นพูดให้เป็นนะฮะไม่งั้นคุณก็จะเสียเวลาพูดไปก็ไม่ได้สักทีนะครับน่โอเคนะครับผมพูดอย่างนี้มาตลอด1ปีนะฮะชีวิตผมเปลี่ยนไปมากเลยนะครับเปลี่ยนไปแบบ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้จริงเหรอตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขาบอกให้ผมทำเอาพูดอย่างนี้แหละเอาพูดก็พูด พูดไปดูนะครับ คำพูดนี้ก็ เป็นเครดิตของ ครูจอนนี่นะครับก็ขอบคุณ ครูจอนนี่นะครับที่แนะนำเรื่องราวดีๆนะครับ ก็ โอเคครับที่ผมตะลึงมากกว่านั้นนะครับ ผมตะลึงมากกว่านั้นผมจะพูดให้ฟังนะครับผมสั่งจิต โดยนะครับโดยที่ สั่งจิตให้ได้บ้านแบบชั้นครึ่ง นะฮะแล้วก็มีระเบียงหันหน้าหันระเบียงชั้นบนนะครับหันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็ได้มีระเบียงข้างหน้า รั้วเป็นยังไงนะครับเป็นแบบซี่ เป็นเหล็กนะครับ ผมสั่งจิตเอาบ้านนะครับนะเมื่อปีที่แล้ว แต่ก่อนผมเช่าห้องอยู่นะครับก็เช่าห้องพักอยู่นะครับก็สั่งจิตอยากได้บ้านแบบนี้ 90% ที่ผมได้นะครับ ห้องก็เป็นห้องข้างบนนะครับ ห้องต้องมีห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย ห้องนอนเป็นห้องแอร์นะ ห้องสีชมพู <laughs> มีระเบียงข้างหน้า เพราะตอนนั้นผมก็จะออกมาอ้ารับทุกเช้านะครับ มาอ้ารับแสงแดด แล้วก็อ้ารับให้เงินไหลเข้ามานะครับ ก็พูดไปนะครับ พูดไปเลยครับนะฮะ พูดไปเลยอยากได้อะไรให้พูดไปเลยนะ 90% นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันได้แบบ มันเป็นไปได้หรือนะฮะ บางตัวก็ยังเราอาจจะสั่งจิตไม่ชัดนั้นแค่นั้นเองนะครับ เราก็พูดเลย คุณอยากได้ห้องนอนเท่าไหร่ ห้องครัวเท่าไหร่ เป็นบ้านแบบไหน คุณเขียนภาพออกมาเลย แล้วก็เขียนรายละเอียดลงข้างล่าง อ่านทุกเช้าเย็นเช้าเย็นนะฮะ แล้วคุณจะได้อย่างนี้นะครับ จิตใต้สำนึกเขาเก็บข้อมูลปั๊บเนี่ย เมื่อถึงเวลาปั๊บเขาจะ reaction ออกให้เราเลย แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ 90% นี่ถือว่า มันเป๊ะมากเลยนะครับ หันหน้าทางทิศตะวันออก แล้วก็บ้านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ขอไว้ ถือว่า สุดยอดมากเลยนะครับ และแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ ผมขอเสริมอีกนิดนึง คนที่จะสั่งจิต ให้เป็นนะครับ ต้องสั่งจิตเป็นนะ คุณถึงจะ มี คุณถึงจะรวยได้นะครับ สั่งจิตเป็นก็คือให้กำหนดระยะเวลาด้วย นะ ให้กำหนดระยะเวลา นะครับ กำหนดระยะเวลาทุกครั้งสมมตินะครับ สมมติว่า ภายใน 5 นาที เงินสด 10 ล้านบาทไหลเข้ามากองอยู่ในมือของฉัน เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ทันที ภายใน 5 นาทีเงินสด 10 ล้านบาทไหลเข้ามากองอยู่ในมือของฉัน เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ทันที นี่คือคำสั่งจิตให้รวยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ เราบอกเวลา 5 นาทีนะ บอกจำนวน 10 ล้านนะ เห็นไหมครับ บอกระยะเวลาแล้วก็บอกจำนวนที่เราต้องการด้วย นี่คือการสั่งจิตที่เห็นผล นะ สั่งจิตที่เห็นผลต้องสั่งแบบนี้ แล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดติด บอกจำนวนบอกระยะเวลา ถึงละคุณยังไม่ได้ 5 นาที 10 ล้าน 5 วันยังไม่ได้ 5 สัปดาห์ยังไม่ได้ 5 เดือนยังไม่ได้ 5 ปียังไม่ได้ สักวันเมื่อถึงเวลาคุณจะได้นะครับ ผมยังจะบอกเคล็ดลับอีกว่า แล้วมันจะได้ยังไงนะครับ คนแบบไหนถึงจะมีสิทธิ์ได้เงิน ตามที่เราสั่งไว้แล้วนะครับ ต้องเป็นแบบไหนนะครับ ต้องรอคลิปหน้าเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ มานะครับ มาคุยด้วยกันมาเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยกัน ค่อยๆเดินนะครับ ทุกอย่างมันต้องเป็นตามขั้นตอนตามสเต็ปนะ อย่าไปเรียนรัด หลายๆคนเรียนรัดอยากจะรวยอยากจะรวยคุณไปเอาเปรียบคนอื่นคุณได้เงินมาเป็นล้านสุดท้ายแล้วก็มันก็ไปหมดครับ มันคือกฎแห่งกรรม มันเป็นกฎของธรรมชาติที่บนโลกนี้นะครับมีกฎธรรมชาติที่มาครอบงำเราอยู่เราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วย มันยังมีหลายช็อตหลายเรื่องนะครับแล้ววันต่อๆไปนะครับผมก็จะมาพูดให้ฟังว่า เราจะสั่งจิตยังไงให้มันได้แบบ 100% นะครับวันนี้ ให้เรากำหนดก่อนนะครับว่า ให้เราไม่ยึดติดแล้วก็ให้เราปล่อยวาง เวลาสั่งจิตให้กำหนดระยะเวลาแล้วก็กำหนดจำนวนเงินที่เราต้องการ นะฮะ กำหนดเลยนะครับอยากได้รถได้บ้านก็บอกคันเบนซ์เปิดประทุน2ที่นั่ง4ที่นั่งก็ว่าไปนะครับคันสีขาวเบาะสีแดง พวงมาลัยเป็นแบบไหน เอาให้ละเอียดนะครับพูดแล้วให้สบายใจอย่าไปแบบเมื่อไหร่จะได้เนาะเมื่อไหร่จะได้เนาะอย่างนั้นคุณจะไม่ได้ สั่งจิตให้เป็นรวยสถานเดียวครับ นะฮะ ค่อยๆเดินไปเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยกันนะครับผมก็จะมีเรื่องราวอย่างนี้มาพูดให้ฟังนะครับ มีอยู่3วันเนาะ อังคารพุธพฤหัสนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับใครมีอะไรก็ อยากรู้เรื่องไหน ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะยังไงก็ฝาก กดแชร์เรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆเราได้รับรู้รับฟังกันนะครับเนาะนะครับอย่างน้อยก็ขอฝากสักนิดนึงนะครับนี่ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบอร์10นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ดูแลสุขภาพได้จริงนะฮะก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับเนาะนะครับก็ มีเรื่องราวเรื่องไหนอยากให้ผมพูดให้ฟังนะครับทักมาได้เลยนะครับทักแชทได้นะครับหรือจะคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยครับเรายินดีที่จะแนะนำบอกทุกท่านนะครับมีหลายคนนะครับมีหลายคำถามหลายคำถามมากเลยนะครับแต่ว่าเวลาเรามีจำกัดนะผมจะพูดประมาณสัก20ไม่เกิน30นาที ประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณตัวแทนจำหน่าย ขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ เดินไปด้วยกันเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยกันกับโค้ชเบอร์เทนสวัสดีครับ